มาดูทางด้านเรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับในวันพรุ่งนี้ครับทางด้านของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าที่นายกรัฐมนตรีครับก็ได้มีการเตรียมลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตในการขอบคุณประชาชนและร่วมประชุมกับภาคธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตครับ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลว่าที่นายกรัฐมนตรีครับได้เตรียมลงพื้นที่ขอบคุณประชาชนและประชุมร่วมกับภาคธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตในวันพรุ่งนี้นะครับและก็ร่วมกันปราศัยขอบคุณประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลและร่วมประชุมพบปะกับภาคธุรกิจภาคการศึกษาเอกชนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตที่โรงแรมดีวาน่าพลาซ่าตำบลป่าตองอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตครับโดยในเวลา 11:30 น.นะครับจะลงพื้นที่ปราศัยขอบคุณประชาชนที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอกะทู้และในเวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับจะร่วมประชุมพบปะกับภาคธุรกิจภาคการศึกษาเอกชนอุตสาหกรรมและภาคการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตที่โรงแรมดีวาน่าพลาซ่าป่าตองครับแล้วก็หลังจากที่ประชุมนะครับจะเป็นการประชุมวงปิดนะครับแต่ว่าอนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าเก็บภาพอินเสิร์ตได้หลังจากนั้นก็จะมีการร่วมกันแถลงหลังจากการเสร็จสิ้นการประชุมครับในช่วงของเวลา 17 นาฬิกาก็จะมีการปราศัยขอบคุณประชาชนนะครับบนรถแห่ในเขตพื้นที่ที่ 1 นะครับที่ตลาดนัดชิวาครับ